ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้bungkan channel หรือบ่าวบึงกาฬนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด่านนะครับ เที่ยวด่าน ที่เรียกว่า border pass ไทยลาว บึงกาฬปากซันนี่นะครับท่านผู้ชมว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ ก็นานแล้วบ่าวบึงกาฬไม่ได้ ลงคลิปให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่า เป็นยังไงปัจจุบันไปถึงไหนยังไงนะครับ ก็ สภาพปัจจุบันนะครับน้ำโขงก็แห้งนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ แต่ว่าการกลับไปกลับมายังไปอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม สำหรับด่าน บึงกาฬไปปากซันนี้ พี่น้องชาวลาวก็มารอที่จะข้ามฟากไปฝั่งโน้นนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับท่านผู้ชม แต่ไปอย่างเดียวนะไม่ได้กลับมานะครับ ต้องรอก่อนว่าอย่างนี้ก็ประมาณเดือนกรกฎาหรือสิงหาโน้นนะครับเห็นว่าถึงจะเปิดให้ข้ามไปข้ามมาแต่ก็มีข้อแม้หลายอย่างนะครับ ก็คอยติดตามไปนะครับ สำหรับด่านไทยลาวนะ แต่ก็เปิดได้หลายด่านนะคงเปิดหมดนะครับท่านผู้ชมคำม่วน นครพนมอันนี้นะครับสุวรรณเขตอะไรอะ ตรงข้ามกับเมืองอะไรนะ ทางใต้นู้นนะครับท่านสุวรรณเขตแล้วก็อะไรมุกดาหารนะครับท่านผู้ชมก็จะคงจะเปิดเหมือนกัน ลาว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเมืองหนองคาย เวียงจันทน์นี่ก็น่าจะเปิดก่อนหรือยังไงก็คอยติดตามนะครับคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ประเทศลาว ข่าวทุกวันออกมาทุกวันนะครับอะไรโรค โควิด -19 ก็ติดน้อยลงน้อยลงนะครับเหลือหลักร้อยนะครับ แต่เมืองไทยนะครับเป็นหมื่นแล้วก็จะแตะ 20,000 แล้วครับวันนี้ครับท่านผู้ชม เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ก็ไทยลาวเขาก็คงไม่กล้าเปิดกับรับไทยนะครับ เพราะว่าไทยไอ้คนที่ติดเยอะๆก็เห็นบอกว่าไปจากไทยแรงงานจากประเทศไทยไปลาวข้ามลาวไป ก็นำโรคไปด้วยก็ประเทศลาวเขาก็คง ยังไม่กล้าเปิดกับประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมคอยดูสถานการณ์กันไปก่อนยังไงเนี่ยนะครับ พี่น้องชาวลาวก็อยากจะกลับบ้านนะครับ กลับไปแล้วก็ ต้องรอ 2-3 เดือนถึงจะได้กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ รอดีกว่าไม่รอนะครับยังไงก็คงได้กลับมานะครับภายในปีนี้นะครับ แรงงานลาวนะครับข้าม ไปฝั่งประเทศลาวนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มีคนสองคนนะครับ ที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวลาวส่งลาว พี่น้องของเรากลับบ้านนะครับ ก็ ติดตามข่าวนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬก็จะรายงานข่าวให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเนื่องจากว่า ฝั่งทางโน้นพี่น้องชาวลาวก็ อยากจะกลับมาฝั่งทางนี้นะครับฝั่งไทยก็อยากจะไปฝั่งทางโน้นนะครับ สองแผ่นดินนะครับก็มีครอบครัวกันอยู่คนละฝั่งนะครับ คนไทยก็มามีอยู่ฝั่งโน้นนะครับคนลาวก็มามีอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะครับเพราะว่ามัน คนอีสานนี่จะเป็นคนพูดภาษาเดียวกันกับประเทศลาวนะครับพูดจะรู้เรื่องกัน พี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมก็เลย ไปมาหาสู่กันนะครับมีครอบครัวฝั่งทางโน้นมั่งฝั่งทางนี้มั่งนะครับ ขอติดตามนะครับท่านผู้ชมน่าจะเดิน เห็นบอกว่าไม่เกินเดือนสิงหาหรือกรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับด่านคงเปิดแน่ๆเลยแต่ก็ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> โควิดของไทยยังพุ่งอยู่อย่างนี้โอ้มันก็เยอะยากอยู่ลาวก็คงเขาก็คงไม่กล้าเปิดรับนะครับ เปิดไทยเปิดได้อยู่แต่ว่าลาวเขาไม่กล้าเปิดนะครับด่าน น่ากลัวมากๆเลย วันนี้ก็ 18,000 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับประเทศไทยนะ เสียชีวิตไป20กว่าคนนะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะ
กรกฎา
แต่ถ้า ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับต้อง สุดท้ายก็ต้องเปิดอยู่ดีนะครับ การล้มหายตายจากก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับแต่ว่า มันตายเยอะๆอย่างนี้ก็รัฐบาลเขาก็ต้อง เข้มงวดกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่จะข้ามไปข้ามมานะครับ เอาเป็นยังไงก็ขอติดตามไปนะครับท่านผู้ชมนะ บ่าวบึงกาฬก็จะรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน ว่าวันไหนเปิดวันไหนไม่เปิดนะครับแต่ต้อง รออีกประมาณ 2-3 เดือนนู่นล่ะถึงจะมีข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่อยากจะข้ามไปฝั่งทางโน้น พี่น้องชาวลาวก็อยากจะข้ามมาฝั่งทางนี้ก็รอกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับด่านบึงกาฬปากซันนะครับ บึงกาฬก็ประเทศไทยปากซันก็ประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม รอ ไม่ช้าไม่นานก็คงเปิดแน่ๆเลยด่านนะครับท่านผู้ชมเปิดข้ามไปข้ามมานะครับช่วงนี้เปิดข้ามไปอย่างเดียวก่อนนะครับ
อืม
ที่มองเห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ <laughs> อีกไม่นานเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนถ้าด่านเปิดบ่าวบึงกาฬก็จะไปนั่งเล่นอยู่แถวเมืองปากซันบ้างนะครับถ่ายทางโน้นมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันด่านเปิดแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็ถ่ายแต่ฝั่งประเทศไทยเราไปก่อนนะครับยังข้ามไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม รอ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 นะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
กรกฎา